บริหารเงินด้วยสูตร ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ง่ายๆเหมาะสำหรับทุกคน วันนี้นะคะ ช่อง Coach A จะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆในการบริหารเงินที่ทำได้จริงด้วยสูตร ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ โดยแบ่งเงินเดือนดังนี้นะคะ ห้าสิบ คือใช้ไปกับสิ่งที่จำเป็น Need เช่น ค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าเดินทางไปทำงาน ค่าน้ำมันรถ ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในแต่ละเดือน ให้แบ่งออกมาเป็น ห้าสิบ สามสิบ คือการใช้ไปกับสิ่งที่เราต้องการ want เช่น ค่ามือถือเครื่องใหม่ ค่าทริปไปเที่ยวต่างประเทศ ค่าเสื้อผ้า Mid Year Sale หรือสิ่งของที่อยากได้ สิ่งของที่เราต้องการ ให้แบ่งออกมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ เป็นส่วนของเงินออม Saving เก็บออมเงินที่เก็บไว้ลงทุนและออมไว้สำหรับเป้าหมายทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเกษียณหรือสินทรัพย์ ให้แบ่งออกเป็นง่ายๆนะคะ ใครที่อยากที่จะเริ่มต้นเก็บเงินออมเงินนะคะ ให้แบ่งออกมาเป็น ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ค่ะ หรือถ้าใครที่สามารถที่จะเก็บเงินได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ อาจจะเป็น ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ saving ค่ะ แล้วแบ่งออกเป็น ยี่สิบ เป็น want ที่เราต้องการก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีเงินเก็บเงินออมเงินลงทุนมากขึ้นนะคะ ลองดูนะคะว่าสูตร ห้าสิบ สามสิบ ง่ายๆที่เราทำได้ค่ะ ถ้าสูตรนี้มีความยืดหยุ่นนะคะ ตามปัจจัยส่วนบุคคล เช่น เป้าหมายทางการเงิน อายุ รายรับ รายจ่าย หนี้สิน แต่คิดว่าการแบ่งเงินแบบนี้น่าจะทำตามได้ไม่ยากนะคะ หากใช้วิธี ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ แล้วมันยังมีสิ่งที่เรายังทำได้อีก เช่น หนึ่ง ให้เรากำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน สอง เริ่มวางแผน สาม ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นค่ะ สี่ เพิ่มรายได้ไม่พึ่งพิงรายได้แห่งเดียวนะคะ การหารายได้หลายทางนะคะ ถือว่าทำให้เราไม่เสี่ยงจนเกินไปนะคะ การที่เรามีรายได้ทางเดียวถือว่าเสี่ยงมากๆในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะคะ ห้า มีวินัยในการทำการตลาด ทำตามแผนและทบทวนแผนตลอดเวลา จะทำให้เป้าหมายของเราชัดเจน แล้วก็สามารถที่จะบรรลุผลได้ง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะว่าวิธีง่ายๆที่เราเริ่มทำได้สำหรับทุกคนค่ะ มาเริ่มเก็บเงินออมเงินกันนะคะ สำหรับอนาคตของเราค่ะ ช่อง Coach A สอนการเงินจะเอาเคล็ดลับง่ายๆ เคล็ดลับดีๆ เรื่องของการเก็บเงินออมเงินการวางแผนทางการเงินมาฝากทุกคนนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ใครชอบพิมพ์คอมเมนต์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่อง Coach A สอนการเงินการเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money